สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่านโยบายด้านความปลอดภัยระดับประเทศเนี่ย พอลงมาถึงระดับท้องถิ่นแล้วหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง โดยเราจะเจาะลึกไปที่แผนของจังหวัดกระบี่ในช่วงปีใหม่พศ 2569 ที่กำลังจะถึงนี้กันครับ เอาละครับ นี่คือหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ เราจะไล่เรียงกันไปตั้งแต่ภาพรวมใหญ่ ๆ ของเทศกาลไปจนถึงแผนปฏิบัติการจริง ๆ ในพื้นที่เลยครับ คือเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะครับมันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่ทุกคนรอคอยเลย หลายคนเดินทางกลับบ้านไปเที่ยว แต่ว่าการเดินทางที่เยอะมากๆแบบนี้มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับ ภาพที่เราคุ้นเคยกันดีในช่วงปีใหม่ก็คือแบบนี้แหละครับ การเดินทาง การเฉลิมฉลอง ผู้คนเป็นล้านๆคนเลยนะ ที่ออกเดินทางเพื่อกลับไปอยู่กับครอบครัว ไปสังสรรค์กัน ซึ่งมันเป็นภาพที่ดีมากๆเลย แต่ในความสุขเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงซ่อนอยู่ครับ พอมีรถบนถนนเยอะมากๆใช่ไหมครับ แน่นอนว่าโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุมันก็พุ่งสูงขึ้นตามไปด้วย จนกลายเป็นปัญหาใหญ่ด้านความปลอดภัยสาธารณะที่ต้องจัดการกันทุกปีเลยครับ ทีนี้ลองขยับมาดูภาพใหญ่กันหน่อยดีกว่าว่า ในระดับประเทศ รัฐบาลเขามีวิธีรับมือกับความท้าทายที่เกิดขึ้นซ้ำๆทุกปีแบบนี้ยังไง หัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ระดับชาติทั้งหมดเนี่ยมันถูกสรุปไว้ในตัวเลขนี้เลยครับ เลข 7 หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ 7 วันอันตรายครับผม เป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษสุดๆเลย เขาจะโฟกัสกันหนัก ๆ เลยในช่วงสัปดาห์นี้แหละครับ คือตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม ไปจนถึง 5 มกราคม เป็นช่วงเวลาที่ทุกหน่วยงานจะทุ่มกำลังทั้งหมด เพื่อป้องกันอุบัติเหตุให้ได้มากที่สุด ส่วนนี้ก็คือคำขวัญทางการของแคมเปญปี 2569 ครับ เป็นข้อความที่สั้นๆ ง่ายๆ แต่ตรงประเด็นมากๆ ซึ่งก็คือแกนหลักของภารกิจในระดับประเทศนั่นเองครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่พูดกันลอยๆนะครับ เพราะว่าระดับผู้บริหารอย่างท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ซึ่งเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทย และก็เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ส่วนกลางเนี่ยก็ออกมาย้ำเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลยครับ แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จริง ๆ เอาล่ะ จากภาพใหญ่ระดับประเทศ เราลองซูมเข้ามาดูใกล้ๆกันที่จังหวัดกระบี่บ้างดีกว่า ว่าเขานำนโยบายนี้ไปปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองยังไง ทางฝั่งของจังหวัดกระบี่เอง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายอังกูลศิลาเทวากูลก็ออกมาประกาศเลยครับว่าจังหวัดพร้อมแล้ว ได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการขึ้นมา เพื่อดูแลทั้งความปลอดภัยทางถนนและทางทะเลเลย โดยจะทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วน แล้วเขาก็ไม่ได้แค่ประกาศนะครับ มีการกำหนดวัน เวลา สถานที่สำหรับเปิดศูนย์แบบชัดเจนเลย ซึ่งการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแบบนี้ ก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณเริ่มต้นปฏิบัติการในช่วง 7 วันอันตรายอย่างเต็มรูปแบบนั่นเองครับ แล้วพอเอาเข้าจริงแผนที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เรามาดูกันครับว่าในการทำงานจริง ๆ ของกระบี่เขาทำอะไรกันบ้าง ต้องบอกว่างานนี้ไม่ได้มีแค่ภาครัฐหน่วยงานเดียวนะครับ โอ้โห มากันครบเลยทั้งหน่วยงานรัฐ ท้องถิ่น เอกชน มูลนิธิ สมาคมต่างๆ ไปจนถึงภาคประชาชน ทุกคนมาร่วมมือกันเพื่อเป้าหมายเดียวกันเลยครับ จุดที่น่าสนใจมากๆ ของแผนนี้ก็คือ เป้าหมายมันชัดเจนมากครับ ไม่ได้พูดกันแบบลอยๆ แต่ตั้งเป็นตัวเลขที่วัดผลได้เลยว่า ในช่วง 7 วันนี้ อุบัติเหตุต้องไม่เกินกี่ครั้ง คนเจ็บที่ต้องนอนโรงพยาบาลต้องไม่เกินกี่คน และที่สำคัญคือผู้เสียชีวิตต้องไม่เกิน 2 ราย ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ท้าทายมากครับ แล้ววิธีที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมายที่ว่าได้เนี่ย ก็คือการตั้งด่านตรวจครับ ซึ่งจะไม่ได้มีแค่ด่านตรวจหลักบนถนนใหญ่ๆ นะครับ แต่จะมีเครือข่ายโยงใยกันไปหมดเลย ทั้งจุดตรวจรอง ทั้งด่านชุมชน เพื่อครอบคลุมพื้นที่ทั้ง 8 อำเภอของจังหวัดกระบี่เลย แต่ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย การทำงานอย่างหนักในช่วง 7 วันอันตรายเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่านั้นมากเลยนะครับ เพราะเป้าหมายจริง ๆ ที่เขาอยากจะไปให้ถึงเนี่ยคือการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้มันเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนไปเลยครับ ไม่ใช่แค่ทำกันเฉพาะช่วงเทศกาล ซึ่งก็ต้องทำกันหลายอย่างเลย ทั้งรณรงค์เรื่องเมาไม่ขับ ให้ความรู้เรื่องกฎหมาย ปรับปรุงถนนหนทางให้ปลอดภัยขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือต้องปลูกฝังเรื่องนี้กับเด็ก ๆ และเยาวชนด้วย สุดท้ายแล้วทั้งหมดนี้มันก็กลับมาที่คำถามสำคัญที่ว่า แม้ภาครัฐจะมีแผนการที่ดีแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าขาดความร่วมมือจากประชาชนทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนแล้วก็แผนทั้งหมดนี้จะประสบความสำเร็จได้จริงหรือ ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องกลับไปขบคิดกันต่อครับ